อัปเดตข่าวมวยรอบสัปดาห์ครับ จัดไปเปิดประเด็นมวยโลก อูกัสลั่น ชั่วโมงนี้ใครก็ได้ พร้อมไฟทุกคนในรุ่นเดียวกัน เรียกได้ว่าออกมาประกาศความมั่นใจเกินร้อยครับ โดยล่าสุดนี้ทางด้านโค้ชของแชมป์โลกป้ายแดงซาลาส ประกาศลั่นว่ายืนยันชั่วโมงนี้ยอร์เดนิส อูกัส ความมั่นใจเกินร้อย พร้อมเผชิญหน้ากับนักชกทุกคนในรุ่นเดียวกัน ตอนนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าหลังจากยอร์เดนิส อูกัสแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นเวลเตอร์เวทได้รับโอกาสเป็นมวยแทนในการขึ้นเดิมพันแชมป์กับแมนนี่ปาเกียว แต่สิ่งสำคัญที่สุดครับเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด ไม่ทำให้ผิดหวัง หลังเอาชนะคะแนนแมนนี่ปาเกียวไปอย่างขาดลอย ป้องกันแชมป์โลกเอาไว้ได้อย่างสวยงามครับ อย่างไรก็ตามล่าสุดนี้ ทางด้านอิสมาเอลซาลาสเทรนเนอร์ของอูกัสยืนยันความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และประกาศความมั่นใจว่าตอนนี้แชมป์โลกวัย สามสิบห้า ปีพร้อมแล้วสำหรับการเผชิญหน้ากับคู่ปรับทุกคนในรุ่นเดียวกัน ผมภูมิใจในตัวยอร์เดนิสมาก เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นนักมวยระดับหัวกะทิของรุ่นเวลเตอร์เวท และพิสูจน์แล้วว่าสามารถชกกับใครก็ได้ที่ต้องการเผชิญหน้ากับเขาบนสังเวียน ต่อท้ายด้วยข่าวของมวยไทยครับล่าสุดแน่นอนกระแสข่าวออกมาแล้วว่ามวยเริ่มจัดได้แล้วนะครับ ข่าวคราวของเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิครับสุดพร้อมซ้อมรอมาหลายเดือนแล้ว รอชิงมวยรอบอีซูซุครั้งที่ สามสิบเอ็ด กับเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิม ส่วนเรื่องน้ำหนักบอกแฟนๆไม่ต้องห่วง น้ำหนักปล่อยๆปัจจุบันคือ หกสิบหก กิโลหรือประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ยังทำ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ได้สบายๆกำหนดวันชิงมวยรอบอีซูซุครั้งที่ สามสิบเอ็ด ยังไม่แน่นอนครับ แต่ว่าคาดว่าปลายเดือนกันยายนนี้คงมีข่าวดีมาฝากเพื่อนๆกันละครับ และนี่คือข่าวมวยครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ